แล้วถ้าผู้ชายเข้าน้ำเยอะๆปวดฉี่ทำยังไง
ก็ต้องรอ
อ่ะไม่เรียงซีนอีกแก
อันนี้เป็นแปลนห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของ
อธิบายก่อนเป็นห้องน้ำมีอะไรบ้างเข้ายังไงคอนเซ็ปต์เป็นยังไง
ค่ะ ก็คือห้องน้ำนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์เดียวกับตัวคาเฟ่ค่ะ ที่เป็นเขาทะลุก็คือทำเป็นช่องตรงกลาง ให้เดินเข้าห้องน้ำค่ะ
ไม่รู้สึกภาพนี้ไม่รู้สึกขอภาพอื่นที่มันรู้สึก
ได้ค่ะ
เอาให้แน่เอาซีนไหนเอา
นี่ค่ะทีนี้ ห้องน้ำก็คือเดินผ่านเป็นเขาทะลุค่ะ ก็คือเข้าไปข้างหน้าห้องน้ำค่ะ ที่เป็นอ่างล้างมือค่ะ ก็คือหนูแต่งเอากรงนกมาตกแต่งค่ะ เพื่ออยากให้มันดู local กระจกก็ใช้เป็นที่มีหวายมาแซมอะค่ะ อ่างท็อปล้างมือก็ใช้เป็นปูนขัดมันนะคะ ข้างล่างตกแต่งด้วยไม้ ข้างหลัง
ข้างล่างตกแต่งเหรอด้วยไม้อะตกแต่งเฉยๆ
มันก็เป็นที่สามารถปิดท่อของอ่างล้างมือได้อะค่ะ
พี่ว่ากรงนกมันสเกลมันทำให้มันสเกลมันไม่เนี่ยทำเป็น wall lamp ด้วย โคมไฟติดผนังแปลเป็นไทยให้
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสวนหินค่ะ ก็คือจะมีต้นไม้แซมขึ้นมา
ห้องน้ำไม่แยกชายหญิงเหรอ
แยกค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็คือมันเข้าทางเดียวกันนะคะ แยกเป็นซ้ายขวาแค่นั้น
โอเค มีป้ายอยู่ด้านหน้า
ก็คือจะมีโซนเป็นห้องส้วมค่ะ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำสำหรับคลองค่ะ ก็คือจะแยกฝั่งกันเลยสองฝั่ง
แล้วถ้าผู้ชายเข้าน้ำเยอะๆปวดฉี่ทำยังไง
ก็ต้องรอ จะเอาเป็นโถยืนฉี่ด้วยใช่ไหมคะ
เคยไปเที่ยวไหมว่ามันห้องน้ำคาเฟ่มันก็ต้องเป็นยืนฉี่เพราะว่ามันเพื่อความเร็วเพราะว่ามันรองรับคนเยอะใช่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เคยไปเที่ยวแล้วมันต้องรอสมมติว่าเข้าน้ำเนี่ยผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ จะไปเพิ่มให้ค่ะ